สีทุกท่านนะคะ
ยาไม่ค่อยบอกทางไหน
เสือก็จะแขวนตุง
มัดแม่ มัดตุงแม่ผู้ใดมัดตุง
มัดให้มันลื่น
แต่ว่ามีอันนั้นเดียวเด้อ
นี่หนูไปจำมาให้
สมมุติซื่อ
สมมติซื้อ
บ่ซื่อๆละติ เอาให้มันได้เฮ้ยละติ
มัดยังไงให้มันลื่น
ต้องอันนั้นหรือเปล่ามัดกลางหรือเปล่าอันเดียวไม่ได้หรอกมันสั้น มัดกลางอะนะเชือกนะให้มันอยู่คนละฝั่งอะนะ เออ เออเพราะว่าถ้าเรามัดอันเดียวมันสั้นไงเออนั่นแล้ว มัดอันเดียวมันสั้นมันไม่ได้
นี่เหรอ เขามัดอย่างนั้นไม่ให้มันขยับ มัดอย่างนี้
ทีบ่
อืม
เอาทีบ่
จ้ะ
จักเดี๋ยวเบิ่งก่อน
อันนั้นสมมุติซื่อดอกเนาะ
ต้องให้ป้าแตนมาดูแหละเนาะ
มันเป็นเรื่องสมมติ
อืม
สมมุติดูก่อนต้องให้ป้าแตนมาดูว่าโอเคบ่
หรือมันเขาไปคลองฝั่งนู้นไหมหน้าขาว
มันก็
เออ
อ๋อเอาเป็นสีเป็นสีใช่ไหม
เออฝั่งโน้นน่ะใช่อันนี้นาคม่วง
ไป
อ๋อ
เดี๋ยว
เอาแล้วมันมีไหนว่ามีสี
มันมีเยอะเดี๋ยวป้ามาไม่ต้องกลัว
ไม่ครับป้าย่าที่ว่าสีขาวเยอะว่าสั้น
เออเอาเราก็ลง
แล้วมันสีแดงสีฟ้ามันมีด้วยเหรอ
นี่
ไปครับไปข้างใน
ไม่มันทอกันแหละบ่ฮามัด โมบายนี่
เอาสูตรตัวนี้ได้ไปพี่เลย
มาตูดดู
เออมาพี่ไว้มาพี่
ตูดดู
ไป
มันยังบ่ทอกันอยู่ไหม ตามหน้าตามหลัง
ลองดูนะ FC
เออ
ลองดูว่าจะเป็นยังไง
ขยับเขาหน่อยนึงเออ
เดี๋ยวก็ขึ้นไปเอาตุ้งมาก่อนเอาสีขาวกับสีม่วงมาเนาะ
สีม่วงอยู่นี่มีอันนึงแหละ
นี่บ่
ขาวที่หยิบไปโน่น
ได้
หืม
ได้เถอะ คือเป็นเอาเทน ข้างในโพดอยู่บ่
จักสมมุติซื่อๆดอกมันถอนได้อยู่
สมมุติเบิ่งก่อนถ้าไม่ได้ก็แกะออกเลยเลย
ได้
ลุงเสือว่าให้ตอนรักแบบนี้นะแล้วก็เลย
บ่ได้มัดอันนั้นเนาะ
เออ
เขาหนู
ไม่ต้องกดพิมพ์
เออ มันมีแต่เมื่อย
อ๋อ
ทำแบบนี้มันก็ม้วน
อ๋อ
โอ้ยบ่ล่ม
ไม่บอก
ขุดมันก็จะต่ำลงจากไหน
อืม
ไม่มันน้อยโพดบ่ลุงเสือ
มันจะโยกเยกบ่นี่
มันน้อยตอกลงลึกอยู่บ่
แล้วเขาก็ผ่าแล้วตอกไปที
อย่าว่าได้บ่ลง
บ่ได้เอาค้อนปอนมาตอกเนาะ
เออมันก็บ่อยู่แหละไม่ไผ่มันหนัก
ใส่บ่อยู่เนาะ
ไม่ก็น้อยพร้อม
คอยดู
นี่เอา โยกเยกเออ
เอา ผ้ามา
ต่อก็ถ้าไปแหน่นลุงเสือ
ผ้ามา
ไม้ไผ่ตัวนี้มันหนักเด้ไม้สดน่ะ
อืม ไม้ไผ่มันหนักเลย
เจ้าปฏิวัติของอันนั้นบ่
อืม
นี่เจ้าจะคนกับคนบ่ยะคันค้อนตอกได้การอยู่เด้ล่ะ
อืม
ค้อนอันนั้นตอกกระไดการที่กันแล้วว่าแต่ตอกลงถึงเลย
บ่มีท่อเนาะ
เอา คือเก่า
บ่ไปดอก บ่ไปดอก
อืมอ่อน
มันเล่นเดียวนี่
โอ้
ทดลองปัก
บ่ตรง
มันบ่ตึง
เสาไม้ไผ่นะฮะแล้วก็เป็นการประดับตุงนะครับ
มันเอง
ซึ่งจะห้อยอยู่นะฮะกับไม้ไผ่นะ โดยมีการเจาะไม้ไผ่นะตรงกลางนะ
คือมัดซ้ายข้างๆเอาบ่
ก็ใช้แกนนะที่เหลาเล็กๆนะฮะสอดเข้าไปนะ
มันต้องมาเอาสูงๆหลัก ถ้าจะตอก
เอาละ เฮ็ดสมุดอยู่โอ้เงินตัวนี้แม่ ต้องพอติดวะ
ทดสอบทดสอบ
ทดสอบทดสอบ
ทดสอบนะคะ
ว่ามันจะคือไหม
ตรงจุดนี้ก็จะเป็นหน้าของวันพุธ
ว่ามันจะ โอเคไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
หน้า
ก็เดี๋ยวเอาสีม่วงมา
กลางคืนสีขาวกับสีม่วง
นะก็จะเป็น
สีม่วงเดี๋ยวสีม่วงมา
เดี๋ยวรอดูสีม่วงนะ ตอกสมมุติให้เบิ่งซื่อๆ
ก็คือไม่ต้องขุดดินใช้ไม้หลักตอกเอา แล้วก็ใช้ลวด
มัด
ขึงมัด
โอ้สีม่วงมาแล้ว
เอาไม้ เปกเฮาเป็นลำตัวก็ได้ตัวไม้ไผ่
เออเอาไม้เป๊ก
เอา
ที่เราให้
ก็ได้
มาเป็น
แล้วนะ
ไม้เป๊กเราก็มีเยอะ
เอามาเป็นลำก็ได้มันค่อยแน่น
มัก เลิกซำใดก็ค้อนปอนมานำลงเลยแหละ
เออ
หรือที่เจ้าสิก้นกันแล้วแต่
เออ
ขุดมันงาน
กลแปลว่า
มี
มันยาก
หมายถึงว่าขุด
กลแปลว่าขุด
ขุดเออ
ถ้าใครขยันก็ขุดอ่ะ
เออถ้าใครขยันก็ขุด
โอ้สีม่วงก็สวย
อันนี้เราก็ร้อยม่วง
ร้อยม่วงไปร้อยม่วงไป
พอหน้าม่วง สี่เสาเลย สี่อัน
มา ภาษาจับไม้
แค่ลองดูเฉยๆนะ ถ้าป้าดูมัน
ต้องให้ป้าแตนมาดูก่อนว่าได้ไหม
ถ้าป้าถูกใจก็เอาเลย
ไปทางหุ่น
สมมุติ
โอเคไหม
สมมุติ สมมุติ
โอเคก็เอาที่มันเหลือ
ว่าโอเคมันต้องแน่น
พันมันแน่น
แน่น
รับรองไม่มีหลุด
มันจะตอกให้โดน
น้องมนทาปูปาริจิ
เสมอกันแล้วเนาะ
รับรองไม่มีหลุด
ไม่มีรุดแล้วมันจะเลื่อนนะมันบนแน่น
มันพยายามดอก
โอ้
ไปลอง
แก้วสีม่วงสีม่วง
สวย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 
อืม
เอาข้างนั้นก่อน เออตัวนี้จังวันเนี่ย
เอากระตอกลงอีก
ตัวนั้นมันคือบน ไม่มันน้อยโพดตัวนั้น ไม่
ของที่บอกไม้ไม่ยัง
ลงไปไหน
มันติดอยู่ข้างบน
โอ้ข้างบนน่ะเหรอ
เออ
ไหน
ดอกไม้มันติดอยู่ข้างบน
เอาลงใหม่บ่
เออ
โอ้ มันไปอยู่อะไรข้างบนโน่นน่ะ
เปลี่ยนเอง
มันมีอยู่เส้นหนึ่งที่ปลิวขึ้นไป
เหรอ โอ้
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว
มานี่เนาะ
เอาไม้มาอีกสองอันนี่ ฮะเสือ
นะ
เอาไม้มาอีกสองอัน เสือก็ติดตรงนี้กับตรงนั้นใช่ไหม
ใช่
ข้างบน
นี่ไงข้างบนยังไง
ล่างสองบนสองใช่ไหม
เออเดี๋ยวเอาไม้มาอีกสองอันเนี่ย
โอเค
หรือเปล่า หลักไม่ได้เอามา
นับอยู่หมดแล้ว
ลุงยศซื้อมาแค่สองอัน เรามาลองดูก่อน
ข้างล่างก็เป็นเรื่องนะ
นั่น
แบบนี้ดีไหมไม่เหนื่อยขุดด้วย
เออ
แน่นเปี้ย
แน่นเปี้ยเลย
ผ้าครึ่งเลยเนาะ
แต่ว่าต้องเอาหลักใหญ่หน่อย
เออ
ตัวนั้นจะได้เปลี่ยนใหม่หลักมันน้อยมัน ดีแล้ว
อืม
ทดลองดูนะคะทดลองดูก่อนเดี๋ยวรอให้ป้าแตนมา
เพราะว่ามันที่อยู่เพราะว่าต้องยับเอาอีก
ดูก่อนว่าได้ไหม
แม่นบ่
พี่ก็เดี๋ยวค่อยเอาเก้าอี้ปีนขึ้นไปขยับเอาแม่นบ่ล่ะ
เดี๋ยว
ใช่
ช่วยแทนมีพูดว่า
มีเหรอ
มี
นี่
มันต้องมีทุกสีเหรอมั้ง
ไปตรงไหนก่อน
นี่นะอันนี้ชอบนี้
สีขาวป่ะ
ทำ8 ปีเลยปีที่แล้ว
ไป
มีมาสองอัน ดูข้างบน
ตัวนี้มันต้องขยับมาข้างหน้าอีกนิดนึงแมนบ่เสือ สีขาวนี่ ต้นนี้ มันอยู่ข้างในโพดบอก ขยับออกมาอีกนิดนึง
มามันต้นอีก มัดให้เสร็จเลย เขามาก็ให้เขาดูเลย อย่างนี้ใช้ได้ไหม
แบบนี้โอเคบอ
เออถ้างั้นเราก็ค่อยเปลี่ยนใหม่ ดูระหว่างที่มาสองอันนี้กลับไปเอา
ตั้งว่าครบชุดพอดี ขยับออกอีกนิดนึง ไปเอาขึ้นไป
มันบ่ใส่ต้นพดบ่
ไม่รู้
บ่ใกล้แล้ว
ฮะ
บ่เทิงบ่
ใช่เหรอ
บ่มีบ่
เสือด้านบนและด้านล่าง
ขึ้นบนเนี่ย
ไม่รู้เรายังไม่ได้ฟังป้ามีปุ๊กคนเดียวที่ฟังป้า
เออไอ้ปุ๊มันว่านั่นแหละ บนสองล่างสองมันว่างั้นแหละ เพราะว่ามันมี16อันไงมาแล้วบอกนะ
บันไดละสองแต่ไม่รู้ว่าตำแหน่งเป็นยังไงเพราะ ปุ๊กคนเดียวที่อยู่กับป้า
อืม
นี่
ก็ใช่ไงเดี๋ยวป้าแตนต้องมาดูไงอันนี้เราทำไว้ดูตัวอย่างก่อน
เสือเนี่ย ใช่เหรอ
จัก
บ่มีแล้วบ่ได้เอามา
เอ้า
มันก็มีอยู่นั่นแหล้ว
นี่ไงขอนโอ้ย
เฮ้ย
เนี่ย
มาดูกันนะ
เออเขาตอกอันนั้นเยอะแยะ
บ่ปากเนาะอยู่ซื่ออยู่ก่อนเนาะ
มันไม่ปากคอน อะไรป้าบอกย้ายใหม่ค่อย
ค่อย
ย้ายใหม่
ไว้ให้ดูเป็นตัวอย่างก่อน
ให้ดูเป็นแนวทาง
ว่ามันโอเคบ่
อืม
เป็นไร
คือเด้อ
จะบอกแล้วว่ามันจะไม่
เอ้ย
ฮะมันจะไม่สบายไง
มันไม่ได้นอนเป็นเฉย
ที่ทำมันบ่ เอ้ย พอพี่จิ
แน่นเปี้ยไม่ต้องขุดยาก
ถ้าขุดมันจะเอียงไปเอียงมานะ
ๆอืม
มันช้าด้วยถ้าขุด
แบบนี้แจ๋วเลย ตอกหลัก
ถ้าขุดไม้ไผ่มันก็จะต่ำลงไปอีกเพราะเราต้องฝังดินใช่ไหมล่ะ
ใช่ อืม
เหยียบเพื่อเขาจะได้เนาะ
มาอีกต้นนึง
โอเซ
โอ้ สวยสวย
ฮะ
มาอีกต้นนึง
โอเซ โอเซลุง
ก็
ถ้าป้าจะว่ายัง
เสือ
ทำให้เขารู้
ไงก็ค่อยเปลี่ยน
บ่ได้เอาลักมาใหม่เหรอ ไม้ไผ่มันใหญ่ไงตัวนี้
เออสลัดไม้เมื่อกี้นี่ก็ได้
มันห่างกัน
เดี๋ยวฟังดู
เดี๋ยวจะเอามาเปลี่ยนหรอก
อินทิราดูแนวทอดประปาให้ลุงเสือด้วย
ท่อประปาหรืออยู่หม่องไหน
มันจะมีไอ้
เราประปาก่อน
มันจะมีแนวอยู่ข้างๆนั่นแหละ
เพื่อคน เห็นบ่ เนาะคำมันถือท้องก็แตกหรอก
มันจะแตกก็มันจะเบื่อดิ
มันจะมาตรงนี้หรอกมันอยู่ข้างบน
มันอยู่ข้างบนใช่ไหม
ท่อน่ะ
ข้างบน
อยู่ข้างใน
ไป
แคนบ่
อืม
มันอยู่ตรงนั้นน่ะตรงแคนตรงที่เราวางข้างบน
ใช่มันไปข้างบนมันไม่ได้ผ่านตัวหน้า
เอาตอกไป เดี๋ยวถ้าแตกไงก็เดี๋ยวก็รู้กัน
เดี๋ยวก็น้ำก็พุ่งเอง
แต่เรารู้หน้าน้ำเป็นอะไร จึงนองเต็มเลย
ที่ไหน
นั่นน่ะ
ไม่ลาลืมปิดหรือเปล่า
ต้องเอาตอนของ ตัวนั้นหันเอาเด้อ
เดี๋ยวตัวรับมาตอบเปลี่ยนใหม่หรอก
โมบายวะ บ่อันมันหันย่านมันหันบ่ถูกนะ มันต้องเอาสั่นไว้ข้างหน้า
เอาเนี่ย โอเค
ตรงละบ่
โอเค
โอ้ ตรงเดะเลย
นี่เป็นนาควันอะไรเสือ
สวยนะ FC
ไหนพุธกลางคืน
นะ
พุธกลางคืนสีขาว
ปีนี้ก็จะเป็นการ
แล้วก็ห้อยโมบาย
แขวนโมบายนะคะตรง
พุธกลางคืนสีขาววันเสาร์สีม่วง
นาคบริวารนะคะ
คู่แรกที่ทดลองนะครับ
ปีนี้รูปแบบใหม่
ไอเดียเป็นไอเดียที่คิดได้เมื่อกี้นี้
นี่ค่ะ อ๋อ เป็นไอเดียที่คิดได้บ่
เออ
ลุงเสือ
รัฐบาลบอกอ่ะฝั่งนี้หน้าขาวเอาสีขาวห้อย
วันอังคาร
อ่ะสำหรับคลิปนี้
ฝั่งนี้หน้า